สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันนะครับผม อย่าขึ้นนะ <laughs> ได้ยังพี่
ได้แล้วขึ้นเลยครับถ่ายเลย
อ๋อ พี่บอกว่าถ่ายเลยนะครับ ผมอยากขึ้นไปดูระบบบนรถ เพราะว่ามันมีสายระยงระเยงเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้น้องไอ หันหัวเรือนะครับ สักครู่ โอ้ยโอ้ยมีคนขึ้นไปด้วยอ่ะ ขึ้นได้ไงอ่ะ เอ้ย มีคนขึ้นไปด้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องเขาลงก่อนนะผมจะขึ้นไปด้วย จะไปดูระบบภายในนะครับ ว่า มีอะไรบ้างอะไรซับซ้อน เดี๋ยวขอขึ้นบนรถหน่อย <laughs> ครับ ต้องถอดรองเท้าด้วยนะ ปิดเลยนะ เอ้ย วันนี้อยู่กับน้องไอซ์นะครับ อันนี้เราเราไปตั้งอะไรมาตรงไหนนะเครื่องอัดเนี่ย
นั่งปอนจะมีบอกอยู่เลขหกสิบยี่สิบ
อ๋อ นี่มีเลขอยู่ตรงนี้
ถ้าแน่นจัดกา
เราเราตั้งตรงนี้เลยใช่ไหม
นี่
โอ้ นี่เหรอ
control อันนี้อันนี้ตังปอนใบมีดแล้วก็ยกปาก
อ๋อ อันนี้เราเอามาติดตั้งเพิ่มเหรอ
อันนี้มาจากโรงงาน มันเป็นหัว copper ปกติไทยจะมาดัดแปลงใส่พวกฐานหน้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เสียบได้เลยใส่ใส่คานใบหน้าแล้วก็ต่อ copper มาเสียบข้างหลังได้เลย
ที่ว่าจะมันบิดซ้ายบิดขวายกเอียงซ้ายเอียงขวานั่นเหรอ
ใช่ครับอย่างนี้ได้หมดเอียงซ้ายเอียงขวาได้หมด
อ๋อ คือตั้งแค่สี่ตัวนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ปรับปอนล่ะ ปรับตรงไหนอ่ะ
นี่นี่อันนี้ปอน
อ๋อ
ปอนข้างหลังโยกหกสิบ
ครับ สุดยอดไปเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือชุดพวกเอ่อยกหน้ายกหลัง
อันนี้อันนี้เดินหน้าถอยหลังอันนี้เกียร์
โอเกียร์
ไอ้เร่งรอบอะไร
ทีมงาน
พันเจ็ดพันเจ็ด
เออรอบแค่สองพันห้าพอ
อืม
อันนี้คันเร่งมือ
อ๋อคันเร่งมือ
อันนี้เต่ากระต่าย
อ๋อ
อันนี้อันนี้ชักมาข้างหลังหนึ่งสองสามสี่ถ้าดันไปข้างหน้าก็ห้าหกเจ็ดแปด
เท่ากับแปดเกียร์เดินหน้า
สิบหก
โอ้สิบหกเกียร์เดินหน้า
พอมีเต่ากระต่ายด้วย
อ๋อ ก็เป็นสิบหกเกียร์เดินหน้า
สิบหก สิบหกเดินหน้าสิบหกถอยหลัง
ครับ แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้เดินหน้าถอยหลังเหมือนเหมือน แอล ห้าสิบ ที่อยู่ข้าง
อ๋อ อ๋อ เป็นเกียร์แบบ synchro shuttle
ใช่เป็นแต่เป็นการคาร์ดไฟฟ้าไม่ต้อง
แต่เป็นคลัตช์ไฟฟ้า
หยุดก่อนหนอไปจะชาวลงกวาดเยอะๆก่อน
เราลดกว่าจะเยอะนะครับ อืม สุดยอดไปเดี๋ยวดูก่อน โอ้นี่คันเร่งนะครับ คือเบรกมือ
กวาดเยอะๆจะได้มีที่เลี้ยว
อ๋อตอนนี้ไม่มีที่เลี้ยว
ไม่มีที่เลี้ยวเลี้ยวไม่พอ
อันนี้คือ
พี ที โอ
อ๋อ พีทีโอครับ
ถ้าถ้ากดแล้วหมุนเข้าแล้ว
พี ที โอ ไฟฟ้าด้วย
ไฟฟ้า
โอ้โหสุดยอด กี่ล้านเนี่ยเฉพาะตัวรถเนี่ย
รถนี่เจ็ดแสนไม่ถึงล้าน
อ๋อเจ็ดแสนอันนี้อีกเจ็ด
เจ็ดแสน อันนี้หกแสนห้าแล้วก็แต่งเพิ่มอะไรเพิ่ม
อ๋อก็ประมาณล้านสี่
ประมาณล้านสี่เบ็ดเสร็จล้านสี่
สุดยอดมีกี่คันเนี่ย
อันนี้ ก้อนเหลี่ยมหนึ่งคันก้อนกลมสองคัน
อ๋อไอ้ตู้เนี่ยไอ้ตู้อัดเนี่ยนะไอ้ก้อนกลมสองคัน
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นสามแล้ว
สามสาม
อืมแล้วใครขับให้เยอะแยะ
ขับมาเองสองคนกับน้องเมื่อกี้
<laughs> อ๋อ
ถ้าถ้าก้อนเหลี่ยมพังก็จอด
อ
เอาก้อนกลมมาอัดื
ม
เอาไปซ่อมรอ
ครับ โอ้นี่ไมค์ดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมด
สุดยอดแอร์เย็นเพลงเพราะโอ้กลางคืนอัดไหมเนี่ย
กลางคืนต้องดูว่าความชื้นเท่าไหร่ถ้าความชื้นขึ้นก็ไม่อัดต้อง
อ๋อถ้าน้ำค้างลงเยอะๆนี่คือไม่ได้อืม
ใช่ครับ ถ้าฟ้าอย่างเงี้ยอัดสบายแต่อัดอัดกลางวันก็พอแล้ววันละห้าสิบหกสิบไร่ได้
โอ้หลายหลายตันเนาะ
ได้อยู่ประมาณไร่ละตัน
<laughs> ครับ อืม
ถ้ามีที่อัดนะ
ครับ <laughs> หน้าปัดบอกเกียร์ด้วยนะครับ อันนี้สี่ ห้า ห้าโล แต่ว่าเข้าเกียร์ว่างแช่ไว้
ใช่อันนี้เกียร์ว่า
นี่มันเออเอาไฟเลี้ยวติดอีก <laughs> นี่คือ N คือเออว่างนะครับนี่แปด
อันนี้อันนี้ไฮ
ได้ นายลองเกียร์สิบหกหน่อย
แปดเนี่ย
แปดอ๋อแปดคือ
เดิน
high เออ
ไฮ
เออเท่ากับว่า high คือสิบหกแล้วสิบหกเกียร์เดินหน้า
สิบหก
สุดยอดแล้วมันวิ่งไวมาบนถนน ห้าสิบได้ไหม
ประมาณหกสิบ
หกสิบ
หกสิบ
โอ้โห <laughs> หกสิบนะครับท่านผู้ชมไวมาก
แต่วิ่งไวไม่ได้มันมันขย่มรถมันมันงง
เออล้อมันใหญ่อ่ะเออนี่โอ้เป็นดิจิตอลหมดเลยอ่ะ
อันนี้น้ำมัน อันนี้ความร้อน
อืม เอาความร้อน
อันนี้แรงดันน้ำมันไฮดรอลิก
อืม
อันนี้แบต
อ๋อสิบสาม
อันนี้ชั่วโมงทำงาน
อันนี้คือสองพันชั่วโมง
อันนี้นี่ความเร็วเวลาหลังถนน
อืมก็มีความเร็วแบบ
รอบเครื่อง
เหมือนเหมือนรถยนต์อะไรเนี่ยนะอ๋อ
ใช่อันนี้อันนี้ความเร็ววิดีโอ
อ๋อ อันนี้ความเร็ว พี ที โอ
อันนี้พวกระบบขาหลัง
โอ้ระบบผ่านเนี่ยเราเรากดได้ไหมเป็นระบบกดปะถ้าตรงไหนไม่เข้าเนี่ย
ได้ได้นี่ นี่กด
ตรงไหนไม่เข้าเนี่ยเรากดเอาเลย
ได้
ลง ripper เนี่ย
ได้
สบายเลย
ตั้งความหนืดตั้งความหนืดมันมันจะกระเด้งช้าลง
สุดยอด อืม
นี่จะเป็นดาบไฟฟ้า
อันนั้นคือ
ดาบไฟฟ้า
คืออะไรดาบไฟฟ้า
ปกติพวกรถไถฟอร์ดใหญ่ธรรมดาจะดับอยู่ข้างๆแต่อันนี้จะเป็นไฟฟ้าตั้งความลึก
อ๋อ
เป็นตุ่มอย่างนี้เลยอันนี้ตั้ง เวลาหางสูงแค่ไหนแล้วแต่เราจะยก
อ๋อเราไม่ต้องเอาไปปรับโซ่หมุนตืดๆๆไม่ต้องเลย
ไม่ต้อง
ปรับเอาตรงนี้เลยโอ้โหสุดยอดนะครับ <laughs> เออ
ตรงนี้เลย อันนี้อันนี้ ยกช้าเร็ว
อ๋อ
อันนี้จะเป็นดิฟล็อก สองเพลา
กันฟรี โอ้โหสุดยอดนะไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะไม่ต้องลงไปแต่แบบตรงไหนแต่ว่าไม่เข้าอะไรเนี่ยไม่ต้องไปหมุนโซ่
ไม่ต้องเลย
<laughs> เออสุดยอดไปเลยนะครับ แหม
อันนี้จะเป็น รุ่นหลังๆรุ่นใหม่จะสบายกว่านี้
อืม ยังมีสบายกว่านี้อีกเหรอ
มีมีสบายกว่านี้
<laughs> เออเจ็ดแสนเกินคุ้มอ่ะ แหมไม่ต้องลงไปตั้งผ่านอะไรเลย
คุ้มคุ้มเจ็ดแสน
เกินคุ้มเลยอ่ะเพราะว่า นี่ เดินหน้าเต็มกำลัง ทีแรกนี่งงเลยใช่ไหม
งง
<laughs> นี่นะครับ เอ้ย อ่ะเล็งได้ที่แล้วนะครับแล้วก็เปิดวิดีโอเลย เปิบ เร่งเครื่อง นี่ อันนี้ไม่ต้องมีคนเฝ้าเครื่องเหรอ
ไม่ต้องเลย ถ้าเราตั้งชุดมัดถ้ามันมัดดีๆเราไม่ต้องมีคนนั่ง
อ๋อคือคนเดียวทำงานได้เลย
ใช่
สุดยอด บนนี้มีถังน้ำไหมเนี่ย
ไม่มีเอาไว้จะใส่อยู่
อ๋อ
เอาไว้ safety
เผื่อเวลามันมาโดนความร้อนเนาะ
เวลา ใช่ครับใช่ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่นะครับ สบายสบายเลยอ่ะโอ้โห
กำลังก็เหลือแล้วพันหกพันเจ็ด
อ่า อันนี้เร่งเครื่องที่พันเจ็ด พันเจ็ดร้อยรอบ สุดยอด ไหนลองเดี๋ยวพี่ลงไป เดี๋ยวพี่จะ อ่าลงมาแล้ว โอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับคุ้มสุดๆ เจ็ดแสนบาทนะครับ ตัวรถเปล่าแล้วก็ เครื่องอัดอีกเจ็ดแสนบาทนะไปคุยกับน้องไอซ์เมื่อกี้นะครับ สามารถทำงานคนเดียวได้นะ เกินคุ้มนะครับทำงานวันหนึ่ง ได้หลายหมื่นนะเออ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เห็นบอกว่าโอ้ เห็นบอกว่าดีกว่าพวกรถเกี่ยวข้าวพวกอะไรนะธุรกิจนะเนี่ย สุดยอดมาก กว่าจะได้แต่ละก้อนก็เอาเรื่องนะครับใช้เวลานาน ยังไม่ได้สักก้อนเลยนะครับอัดมาเนี่ย โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ